จะเป็นแม่บ้านเกาหลีนะคะ ว้าว นี่แหละที่ของเรา เฮ้ย มันมีแบบจาปากูรีสำเร็จรูปอะ
กูว่ามีแววเสียหายหลายแสนเนาะ
สวัสดีค่ะบีเบลค่ะ วันนี้นะคะเราก็กำลังจะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตเกาหลีนะคะ ที่เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยจริงๆเบลก็ยังไม่เคยไปแต่จริงๆอยากไปนานแล้วนะคะ วันนี้เบลจะไปทัวร์ไปช้อปปิ้งที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเกาหลีนะคะ แล้วก็ไปซื้อของแปลกๆใหม่ๆ ที่เราอาจจะไม่เคยกินหรือเราอาจจะเคยกินแล้วเราชอบ
เลี้ยวขวา
<laughs> อยากกินแหละประเด็นอะ
เพิ่งดูซีรีส์เกาหลีมาบอกเขาไป
เออเพิ่งดูซีรีส์เกาหลีมานะคะทุกคนเราก็อยากจะไปทำตัวประดุจว่าอยู่ในเกาหลีองศาสี่สิบองศานะคะ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูกันนะคะทุกคนตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปช้อปปิ้งกันอันนี้เป็นภาษาเกาหลีได้ปะว้าว นี่แหละที่ของเรา เดี๋ยวก่อนเราจะเริ่มจากตรงไหนดีเนี่ย เฮ้ย สมัยก่อนเราชอบกินอาหารอัน เอ้ย ขนมอันนี้มาก
อืม
ขนมอัน ข้างในมันจะเป็นแบบช็อกโกแลตมัชเมลโล่ซื้อไปไว้ด้วย
อ้าว อยู่เจ๊ได้เอาตะกร้าไหมเจ๊
เออตะกร้าปะตะกร้าไอ้อันนี้อร่อยมาก อร่อยที่สุดที่ฉันฉันชอบมากอันนี้อร่อย
อร่อยต้องทำไงเพื่อให้เพื่อนกินไม่ได้กินเอง
เออเดี๋ยวเราจะกลับไปแล้วเราจะรีวิวให้ดูด้วย เราจะซื้อของที่อร่อยแล้วก็ของที่ที่แบบว่าเราไม่เคยกิน
ภาพปิดตานี้สนใจป่ะ
เฮ้ย เอาอยากได้ผ้าปิดตาใหม่พอดีเลยอะ
อ้าว
เท่าไหร่อะสองร้อยเอาไปแทนน้องบล็อกเกอรี่
หาตะกร้าไหมมึง
อันนี้ก็อร่อยแคพีช
ไหนไหนไหนกูว่ามีแววเสียหายหลายแสนเนาะ
ของเย็นเดี๋ยวเราค่อยดูทีหลังดีกว่าเดี๋ยวมันละลาย
เฮ้ยมาม่ามาม่ามาม่า
มึงรู้ป่ะว่าสแปมมันแบบว่าสุดยอดมาก
เพื่อนอยากกินข้าวบ้าน
น่ากินว่ะ ลอง
เฮ้ยรามยอน
เพื่อนตื่นเต้นอะไรเซเว่นก็มี เฮ้ยอันนี้น่ากินว่ะ
ไปซื้อซื้อซื้อ
กูว่ากูหิวอ่ะมึง
อันนี้เพื่อนยังไม่ได้กินข้าวเช้ามาคือตื่นมาเพื่อนก็ทำงานแล้วเมื่อวาน
เฮ้ยอันนี้ก็น่ากินน่ะ
อ๋อซื้อซื้อซื้อเพื่อนซื้อซื้อ
ชิมบิบิมยอน อันนี้เป็นบิบิมยอนน่ากิน
บีบิมยอนคืออะไร
มันหมี่คุกอะหมี่คุกที่แบบว่าคล้ายๆบิบิมบับแต่ว่าเป็นในรูปแบบเส้นหมี่
เฮ้ยอันนี้เหมือนจะจังเหมียนเลย
เออใช่อันนี้ก็อร่อย
เพื่อนกูอร่อยไปหมดเลย
จาปากุรีเฮ้ยมันมีแบบจาปากุรีสำเร็จรูปว่ะ เขาทำออกมาใหม่
จาปากูรีคืออะไร
ในเรื่องปรสิตไงปกติมันจะต้องเอายี่ห้อผสมกับยี่ห้อหนึ่งแต่อันนี้มันเป็นรสจาปากูรีเลย
อ๋อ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 ที่ที่มึงเคยพากูไปกินที่เขาผสมอืม
อืมใช่เอาไปซอง
มึงดูเพื่อนกูซื้อมาม่า
อันนี้เพื่อนอันนี้เพื่อนเกาหลีแนะนำ
มึงดูเพื่อนกูซื้อมาม่า ทั้งเดือนกินแต่มาม่ามา
เออ นี่ถ้าจะซื้อแต่มาม่าไม่ได้นะเว้ย
ใช่ใช่ใช่มีอย่างหนึ่งที่เบลทำอร่อยซุปกิมจิ
พอละ เฮ้ยดูดูต๊อก เออ แต่ขี้เกียจทำ นานๆมาทีอะเนาะ <laughs> เลขา
มึง ดูดิ ได้ข่าวมันล้มละลายแล้วอ่ะดูดิอันนี้เกือบสี่ร้อยนะอันหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย
สิบอะ
เบลลองตั้งงบวันนี้ไว้ว่าวันนี้เบลจะซื้อประมาณเท่าไหร่ลองพูดดิ
สองพัน
อ่าสองพันกลัวเกิน
เกิน
เกินกลัวประมาณน่าจะอยู่ที่เกือบสี่พัน
เฮ้ยอันนี้น่ากินอะ
น่ะดูดูดู
ใช่ต๊อก
เฮ้ยอร่อยน้องกูน้องสาวกูเคยซื้อเหนียวเหนียว
มันเป็นขนมต๊อกปะ
เอ้ยโหไม่
ไตโคมไฮโชโก
เฮ้ยมันมีหลายยี่ห้อจังอะ
ซึ่งถึก
เออน้องสาวกูเคยเอามาให้เหนียว
ใช่ต๊อกใช่เป็นต๊อก ชอบกินต๊อก
ตะกร้าที่สองนะคะ
กูหมายถึงอย่างอื่น
เอ้ยเคยเห็นอันนี้ในซีรีส์อะ
เออใช่ปะอันนี้อเมริกาโน่ อันนี้ก็อเมริกาโน่
มึงแต่บ้านนั้นไม่มีหม้อต้มเกาหลีเลยนะเว้ย
ทุกคนคะรู้ไหม
คิกคาเฟอีนลาเต้
บอสเพิ่งซื้อชาไปกล่องละสี่ร้อยสองกล่อง และวันนี้เขากำลังจะซื้ออีก
เฮ้ยชาที่บ้านหมดยังหมดเดี๋ยวเพิ่งซื้อ
ยี่
ชาที่บ้านหมดยังหมดอย่าเพิ่งซื้อ
ยี่
มึงแต่เราน่าจะมีหม้อต้มรามยอนนะเว้ย
กูเห็นมึงพูดสามร้อยล้านรอบแล้วมึงอยากให้กูได้จริงๆ
กูอยากได้หม้อ
อันนี้แอบน่าลองอ่ะ ลองลองซื้อเผื่ออร่อย
อันนี้คือน้ำปลาเกาหลีเหรอ
ทำอะไรได้อะ
คือมันเอาไว้จิ้มแบบ ซัมจังคือซอสที่กินกับปิ้งย่างอ่ะ อันเนี้ยคล้ายๆกันแต่มันคนละยี่ห้อ
อ่า
แต่ไม่ค่อยชอบยี่ห้อนี้เท่าไหร่ คิดคิดว่าจะลองยี่ห้อนี้ดูเผื่ออร่อย ไหนวะหม้อ
สิงฟอสจะเอาหม้อแล้ว
หม้อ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  กูถูกใจหม้อมากอะ
เอาเดี๋ยวแบบไหนดี กลัวมีไว้มันก็เฟี้ยวฟ้าเหมือนกัน
เอาอันเล็กๆไหมเผื่อต้มเวลาดูทีวีไง
นี่อันนี้อะ มึงเราต้อง inner ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
แต่เขาบอกว่าหม้อของเกาหลีไม่เหมือนหม้อของไทย
ยังไงอะ
ไม่รู้มันทำมาจากทองเหลือง
<laughs> กูดูก็รู้ว่ามันไม่เหมือนกัน อันนี้แหละ
อันนี้ดีกว่าคุ้ม
คูณตะกร้าแล้วนะคะที่สอง
ถ้าเพื่อนอยากได้โคชูจัง
เฮ้ย เปิดร้านเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เราว่าเราต้องใช้ใช้ตะกร้าอีกอันหนึ่งอะ
ได้
มา
มีตรงนี้ด้วยนะ
เฮ้ย ไอติมเมลอนต้องยี่ห้อนี้เท่านั้นเว้ย
ต้องยี่ห้อนี้นะใครจะไปเกาหลีดูยี่ห้อนี้นะ
ยี่ห้อเนี้ย ยี่ห้อนี้เท่านั้น
เอ้ย
นี่เรา
อันนี้ที่มันหากินในซีรีส์เรื่องอะไรไม่รู้
เฮ้ยมึงกูจะซื้อนี้ อันนี้อร่อย
อ่าใช่เลย
อันนี้อร่อย
อ่าแชร์มาดิเท่าไหร่สองพันมา
เออสองพันสามพัน
กูว่าสี่พัน
สี่พัน ห้าพันเหรอ สี่พัน
โอเค ไปดู
ห้าพันเหรอ หกพัน ห้าพันเหรอ
แค่เพื่อนกูซื้อไปห้าพัน
โอ้ขั้นต่ำสามร้อยของกูคูณไปเยอะเลยอ่ะ
ดูถุงสิคะว่ากี่ถุง
ทุกคนนี่คือ
ล้มละลาย
บิลของเรานะคะ <laughs> แบบว่า โอ้โห ยาวมาก ทั้งหมดหมดราคาไปทั้งหมด ห้าพันสองร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะคะ อืม วันนี้เขาเรียกว่าช้อปปิ้งของจริงนะคะทุกคน คลิปนี้ก็เสียไปทั้งหมด ห้าพันสองร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
แต่ตู้แต่ตู้เย็นเบลก็ไม่เหลือของกินแล้วนะ
อืม ก็เหมือนซื้อของเกาหลีเข้าบ้านนะคะ จะเป็นแม่บ้านเกาหลีนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะกินไอติมนะคะ ระหว่างกลับ
ขับต่อไปบนถนน
อันนี้อร่อยมากเลยชอบ ไปเจอกันที่บ้านนะคะทุกคนตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูของทั้งหมดที่เราซื้อไปจริงๆตอนหยิบก็ไม่ไม่ได้แบบโฟกัสมากนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าที่เราซื้อไปนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เน้นๆค่ะ มาอันแรกนะคะ เป็นเป็นต๊อกที่สามารถทำแล้วก็เข้าเวฟแล้วก็กินได้เลยนะคะ ของของดงวอนนะคะ ซื้อมาสามอันเลยนะคะ มันจะมี spicy อาจจะมีต๊อกบกกีอันนี้ก็จะเป็นแบบหวานๆเผ็ดๆ แล้วก็มีชีส แล้วก็มี hot spicy ก็ซื้อมาสามอันเลย ต่อมานะคะ
ไม่ได้เลย
มันจะเป็นเหมือนแป้งแพนเค้กนะคะ อันนี้เป็นกิมจิแพนเค้กนะคะ พวกนี้เขาจะใช้เป็นแบบว่าเป็นเหมือนกับแกล้มอาหารอาหารเครื่องเคียงในหมวดของเครื่องเคียงอาหารอะรสชาติมันก็จะมี feel แบบแป้งๆนิดนึงอะ
คือก็อธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกแต่ว่ามันก็แบบ
เออแต่มันเป็นอาหารคาวอ่ะ
มัน
มันคล้ายๆไข่เจียว แต่ว่าไม่ใช่ไข่อ่ะ เป็นแป้งๆ อันนี้จะเป็นมาม่าที่เบลซื้อมาคือหาซื้อในเซเว่นไม่ได้นะคะ อันเนี้ยเซเว่นเหมือนจะเคยมีขายถ้าจำไม่ผิดนะ อันเนี้ยมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นรามยอนที่อร่อยนะคะทุกคน
มีอันไหนที่แบบอร่อยอีกไหมในเนี้ย
อันนี้เพื่อนแนะนำมาเพื่อนที่เกาหลีบอกว่ายี่ห้อเนี้ยอร่อย อันนี้มันจะ feel แบบบอกไม่ถูกเหมือนกันแต่อร่อยอ่ะเออแนะนำต่อมายี่ห้อนี้คิดว่าน่าจะอร่อย
น่าจะ
เออเห็นมันเป็นถ้วยก็เลยซื้อมาเออ
ได้เหรอ
อันนี้น่าลองนะคะ เพราะว่ามันเป็นของรสจาปากูรีเลยที่เราไม่ต้องไป mix เองนะคะ มันจะมีที่เราจะต้องไป mix เองกับยี่ห้อเนี้ยที่มันจะเป็น mix กับเอ่อจาปาเกตตี้นะคะ ที่เขาทำกันช่วงหนึ่งฮิตๆที่บีเบลก็ทำเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นแบบสำเร็จรูปเลยเหมือนเขาน่าจะทำออกมาเพื่อแบบไม่ต้องผสมอะไรเงี้ยอืมแล้วก็อันนี้จาปาเกตตี้ก็เป็นเหมือนรามยอน feel สปาเกตตี้นิดนึงมั้งมันเขียนจาปาเกตตี้อ่ะ
รสชาติแบบออกไปกึ่งทางไหนอะ
เออจริงๆมันก็รสชาติรามยอนเนี่ยแหละแต่คิดว่ารามยอนยี่ห้อเนี้ยอร่อยเพราะว่ามันตอนนั้นผสมแล้วรู้สึกว่าอร่อยก็เลยซื้อมาสองอัน
อืม
อันนี้เป็นซอสซัมจังนะคะซัมจังก็คือเป็นซอสที่เราใช้กินกับเอ่อพวกปิ้งย่างอะที่มันจะเป็นแบบ feel แบบเต้าเจี้ยวนิดนึงอะต่อมาต่อมาเป็นกาแฟนะคะ คือเบลอะก็โตแล้วก็เริ่มกินกาแฟนะคะทุกคน อันนี้เป็นของยี่ห้อ kanu นะคะ อันนี้เบลซื้อ decaf ลาเต้มาไม่มีคาเฟอีนนะคะหุยอันนี้เป็น dark เลยว่ะ dark แบบว่าคิดว่าน่าจะเข้มข้นอะ อันนี้เป็น medium medium ก็น่าจะปานกลางหุยจะกินได้ไหมเนี่ยอันเนี้ย
นี่อันนี้น่าจะกินได้ดูสิ
เออเบลชอบกินลาเต้ก็เลยซื้อนี้มา เห็นมันเห็นเขาเป็นสปอนเซอร์ในซีรีส์เกาหลีก็เลยจะลองแบบลองดู อันนี้จะเป็น mint chocolate latte นะคะ สีฟ้า แล้วก็มีอันนึง kanu เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นไอซ์ลาเต้อันนี้เป็น medium เหมือนกันนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนต่อมานะคะ จะเป็นสแปมนะคะเบลซื้อสแปมมา สแปมจริงๆมันเป็นอะไรที่อร่อยมากนะคะทุกคนเบลซื้อมาสองยี่ห้อไม่รู้ว่าไหนอร่อยกว่ากันจริงๆจริงๆอ่ะไม่ไม่เคยซื้อมากินเองเลยสักครั้งเคยกินแต่แบบว่าที่มันแบบทำมาเป็นอาหารแล้วอะไรอย่างเงี้ยที่เกาหลีอะที่เขาแบบผสมกับข้าวผัดกับข้าวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออซื้อมาเพราะว่าอยากลองแบบเอาไปปิ้งกินย่างๆอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าอร่อย อันนี้อันนี้เป็นซอสที่เหมือนเอาไว้ทำซุปนะคะ อันเนี้ยเบลแปลออกแค่เทนจังจิเกนะคะ ก็คือทำซอสซุปได้ซุปเทนจังเหมือนซุปเต้าเจี้ยว something like that ประมาณนั้น อันนี้ก็คืออันเนี้ยคนเกาหลีอะชอบเอาไว้ทำน้ำซุปนะคะ
หมดหมดเลยนะ
แบบว่าเป็นซุปสต๊อกเวลาที่จะทำเมนูหลายๆอย่าง บางคนเขาก็ใช้ทำไอ้นี่ด้วยนะต๊อกบกกิเมนูรามยอนบางคนเขาก็ใช้นะคะที่เป็นซุปเขาก็จะใช้แบบอะไรแบบนี้ก่อน
อืม
แล้วก็ใส่ส่วนปรุงรสผสมอื่นๆลงไปคนเกาหลีจะชอบใช้อย่างนี้จริงๆอ่ะมันมีหลายมันมีหลายส่วนผสมมากเลยนะทุกคนแต่เนี้ยเบลเลือกมามั่วๆเออไม่รู้ว่าปกติเขาใช้ไหนกันเยอะสุด
เพราะว่าเลขาบอกมีปลาละอร่อย
ค่ะเพราะเลขาบอกว่ามีปลาแล้วก็มีกุ้งก็เลยซื้อมาละ <laughs> อันนี้ที่โรยข้าวปั้นสามเหลี่ยมนะคะทุกคนเราสามารถทำแบบคลุกๆแล้วก็ปั้นเป็นข้าวปั้นกินมันก็จะเค็มๆอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าอร่อยนะคะวันไหนไม่มีอะไรกินก็คลุกๆๆๆอันนี้จะเป็น เผ็ดๆหน่อย ซื้อมาแบบเผ็ดๆหน่อยนะคะ อันนี้เป็น hot spicy mayo นะ เอ้ย เป็น hot mayo ซื้อมาดูนะคะ ไม่รู้อร่อยไหม เผื่อวันไหนเราแบบมีเฟรนช์ฟงเฟรนช์ฟรายอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ซื้อมาจิ้มเฟรนช์ฟราย
นี่เลย
เออ ต่อมาก็เป็นต๊อกบกกีสำเร็จรูปเหมือนกัน อันนี้เบลเคยเห็นคนเกาหลีที่เขาทำม็อกบัง ม็อกบังอีกแล้ว <laughs> เขาแบบทำอันนี้กิน
มอกบังมอกบังคืออะไร พูดมาสองสามรอบ
ม็อกบังมันคือการกินของเกาหลีที่เขาจะแบบกินเยอะๆ เขาจะเรียกว่าม็อกบังต่อมาทุกคนจริงๆอันเนี้ยเบลอะอยากอยากทำกินอยากทำคลิปแบบทำกินมาก
อ๋อ
เพราะว่าตอนที่เบลไปเรียนเกาหลีอะเบลอะชอบกินโฮต็อกของคุณยายคนหนึ่งนะคะ แถวฮงแดไม่ไม่รู้ตอนนี้คุณยายเขา
เลิกขายหรือยัง
ไม่ไม่แต่คุณยายเขาแก่มากแก่แบบแก่มากๆกลัวแบบวันหนึงจะไม่ได้กินอะ
อืม
get ปะมันก็ผ่านมาหลายปีแล้วอะแล้วพอไปอีกทีก็ไม่มีรสคุณยายแล้วอะค่ะทุกคน คือคุณยายขายต๊อกถูกมากแล้วก็อร่อยอร่อยไม่เคยกินโฮต็อกที่ไหนอร่อยเท่าคุณยายทำแล้วนะคะ ก็คิดถึงคุณยายนะคะแล้วก็อยากกินโฮต็อกที่
อยู่ๆก็คิดถึงคุณยาย
อยากอยากกินโฮต็อกที่เหมือนคุณยายทำนะคะทุกคนโฮต็อกมันจะเป็นเหมือนขนมแบบแพนเค้กที่มันจะแบบเหนียวเหนียวข้างในมันจะเป็นไส้หวานๆนะคะทุกคน
อืม
อืมอธิบายไม่ถูกแต่มันอร่อยมากที่คุณยายทำนะคะ เราก็เลยซื้อมานะคะ เพื่อที่เราจะลองทำ
ให้เหมือนคุณยาย
ดู ให้เหมือนคุณยาย <laughs> ไม่รู้จะเหมือนคุณยายไหมแต่คุณยายทำอร่อยมากเลยทุกคน คุณยายขายโฮต็อกแค่ห้าร้อยวอนเองตกสิบห้าบาท ต่อมานะคะ อันนี้มันจะเป็นฮอทดอก เออหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าคอร์นด็อกกันนั่นเองนะคะทุกคน
เขา คอนด็อกเออ
ในเนี้ยเท่าที่ดูอ่ะมันจะมีแบบที่มันเป็น cheese ball แล้วก็จะมีที่เป็นฮอทดอกนะคะ ที่เป็นไส้กรอกข้างใน ต่อมาเป็นบอร์ดขนมนะอันนี้เป็นของใช้ที่ซื้อมานะคะ
นี่นี่นี่ชอบอันนี้
คือเป็นผ้าปิดตานะคะ ทุกคน อย่างที่ทุกคนรู้เบลต้องใช้ผ้าปิดตา แล้วผ้าปิดตาตอนนี้เบลก็โซเน่ายางยืดไปหมดแล้วแบบรัดหัวไม่อยู่แล้วนะคะ ซื้อมาตั้งแต่ไปเกาหลี
แกเขาดูดิมันลืมตาได้
เออ ยังไม่ได้แกะเลยทุกคน
<laughs> เฮ้ยมันลืมตาได้ด้วยทุกคนโคตรกวนตีนมันเออ
จริงเหรอ
<laughs> มันลืมตาได้กูบอกแล้ว
แบบว่าตื่นแล้วนะคะ
ไหนไหนภาพตาให้ดูหน่อยค่ะ นะคะ
ต่อมานี้เพื่อนผิงนะคะ อยากแบบรามยอนมอกโกคันเลโยแบบว่า แบบว่ารามยอนจริงๆต้องกินในหม้อทองเหลืองนะคะทุกคน
คือเล้าหรือเพื่อนตั้งแต่เข้าร้านอะ
แล้วหรือมันเกินห้ารอบอ่ะ
เราแล้วคือแบบผิงบอกมึงมึงซื้อหม้อสิมึงซื้อหม้อสิโอเคซื้อก็ได้นะคะอันนี้ ต่อมาอันนี้อยากลองเฉยๆก็เลยซื้อมานะคะ เป็นโฮต็อกเป็นต๊อกเหมือนกันนะคล้ายๆโฮต็อกแหละ
ทำไมตอกเยอะจังวะ
เป็น โอ้หวานเค็มมาหมดเลยมาอร่อยนะแต่มันควรจะกินกับ
เห็นมันขายดี
ชิมมา
ชา เพราะว่ารสชาติมันค่อนข้างเข้มข้น
เลี่ยนเหรอ
อันนี้เป็นยี่ห้อที่เบลชอบกินนะคะ มันจะมีอีกอันนึงที่เป็นกล่องสีแดง ไม่มีหรอ ไม่ได้เอามาหรอ
นี่เหรอ
เออ เออ นี่ ยี่ห้อเดียวกัน อันนี้เบลชอบมากเว้ยทุกคน อันนี้อร่อยนะแนะนำ คือมันอ้วนอะแต่พอกินเข้าไปมันแบบว่า มันเหมือนมันหายไปเร็วมากเลยอะแบบ
หึ
คือแบบแป้งแป้งแป้งมันแบบว่าแป้งมันไม่หนาเว้ย
มันบางใช่ไหมมันละลายไปกับ
คือความรู้สึกแป้งมันแบบมันมันแป้งมันไม่ได้หนา มึงลองก่อน คุกกี้มันเบามากเว้ยมึง ใช่ปะ
กูว่ามึงน่าจะแบบถ้าคนมันชอบกินกาแฟน่าจะชอบกินอันเนี้ย
อันนี้เป็นขนมปลานะคะทุกคน รสชาติที่คุณเคย
กัดสักหนึ่งคำ
อ่ะลอง
แป้งเหมือนแป้งไอ้นี่เลยเหมือนยูโรอ่ะ
อืม แต่อันนี้อร่อย
เอออะ
อร่อยมาก อืม อันนี้ก็อร่อย
ที่ที่ที่รีวิวมานี่เขาไม่ได้จ่ายอะไรนะ
อืม
ซื้อเอง
เขาไม่ได้มาจ่ายเราหรอก <laughs> มันก็เป็นเยลลี่พีธรรมดาทุกคนก็ไม่อยากแกะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นซองซื้อมา
อะไรที่แบบเขาเรียกว่ามันแกะรีวิวไม่ได้ก็จะไม่แกะขนมเงี้ยมันต้องกินให้หมดใช่ไหมมันก็เสียของ
เออทุกคนแล้วก็อันนี้ก็ซื้อมาเป็น corn chip นะคะ อันนี้รู้สึกจะจืด อาจจะแบบไม่ไม่ได้รสชาติจัดมาก
อืม
คือรู้สึกว่าขนมเกาหลีที่เป็นพวกขนมกรอบๆอะรสชาติไม่ค่อยจัดสำหรับเบลนะ มันไม่เหมือนไทยที่แบบเราใส่ผงชูรสเยอะๆอะ
อืม เพราะว่าเขารสชาติที่เกาหลีกับไทยเขากินไม่เหมือนกันใช่ไหม
อันนี้มันเป็นยาคูเจลลี่แบบที่เบลไม่เคยกินอะโยเกิร์ตอันเนี้ยที่ที่มันจะมีแบบเป็นเยลลี่ด้วยที่เป็นเยลลี่รูปขวดยาคูอะเอออันนี้น่ากินมากเลยดูมันจะเป็นซองเหมือนไอเนี้ยเขาเรียกว่าที่เราดูดตอนเด็กๆอะโชกเออเหมือนโชกี้โชกี้เลยอะคล้ายๆนะอันเนี้ย
เหมือนโชกี้โชกี้
ได้ละ
หิวเหรอ
อุ้ย
นี่ไงทิชชู่อยู่บนนู้น
อุ้ยอร่อยอะทุกคน เหมือนปิโป้
มาเช็ดให้ไม่เป็นไร
ปิโป้เวอร์ชันหลอดอะ อันนี้ก็เป็นชูโรสแบบกรอบๆนะคะ ก็จะไม่แกะมารีวิวซื้อมาลองอันนี้เป็นชาข้าวนะคะ
แต่หวานมาก
แนะนำอันนี้จะมีขายพวกตู้น้ำกดที่เกาหลี เวลาแบบไอ้นี่เบลชอบซื้อมากินนะ แบบแบบเวลาไม่รู้จะกินอะไรซื้อมากินมันก็อร่อยดี อันนี้แนะนำอันนี้มันเป็นเหมือนโคยักกวานะคะ มันเป็น จะว่าอย่างนี้คือมันเป็นเหมือนขนมวัฒนธรรมหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ เหมือนมีคนเคยบอกว่ามันเป็นขนมพิธีอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เป็นพิธีวันสำคัญที่ให้วันสำคัญอะไรสักอย่างเบลไม่แน่ใจอ่ะใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ขนมมันจะเป็นรูปร่างหน้าตาที่มันเป็นแบบดอกไม้อย่างนี้นะทุกคน ซึ่งมันเหมาะเอาไว้กินกับชา แล้วก็พวกเหมาะกับชามากกว่าไม่เหมาะกับกาแฟ
หน้าตาชนชั้นสูงมากกันเลย
เออเหมือนขนมคนชนชั้นสูงอะประมาณนั้นแหละ มึงชิมอันนี้อร่อย
รสชาติเป็นไงรีวิวดิ
เป็นถั่ว เหมือนถั่ว ต้องกินกับชาอร่อย
เป็นถั่วอีกแล้ว
ต่อมา ช็อกโกพายนะคะ มันก็คล้ายๆของบ้านเรานะคะทุกคน แต่ว่าอันนี้มันจะไม่มีมัชเมลโล่ข้างในข้างในมันจะเป็นช็อกโกแลต
อืม ยี่ห้อนี้ที่ที่ที่เกาเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ทะเลาะกันอ่ะเหมือนแบบเขาเขาเอาเนี้ยแอบลักลอบเข้าไปขายอ่ะ
นี่ขายมาตั้งแต่หนึ่งเก้าแปดสี่แล้วนะ อันนี้อร่อยนะคะ เบลไว้กินตอนทำหน้า เพราะว่ามันนิ่มมาก เป็นเค้กที่นิ่มแล้วก็อร่อย ต่อมานี่เป็นขนมที่พิงอยากลองนะคะ อืม มันเป็นขนมอะไรไม่รู้ว่ามันเป็นเหมือนขนมแบบราชวงศ์นิดนึงปะ
มึงลองชิม
มันดูเหมือนราชวงศ์
สักอันหนึ่งสุ่มชิม
อันนี้มีอะไรขนมราชวงศ์
ข้างนอกมันเหมือนเป็นข้าว เป็นแป้งข้าวเกรียบ
อ่ะแป้งข้าวเกรี๊ยว
ข้างในมันเป็นไส้หวานๆ ไม่แย่นะ มันเหมือนคาวๆ เป็นของคาวนิดนึงปะ
มันคือถั่ว
อืม มันเป็นถั่วแต่ไม่รู้ถั่วอะไร รู้แต่ว่ามันเป็นหวานๆอะทุกคนแต่อันนี้น่ากินมากเลย
เข้า
chicken pop อะลองนะ อันนี้ไม่เคยกินเลยอะที่เกาหลี อุ้ย กลิ่นดีมากเลยอะกลิ่นเหมือนไก่ที่เกาหลีเลยอะ
เหมือนป๊อปคอร์นเลยอ่ะดูในกล้องอ่ะ
อร่อยอะอันเนี้ย อร่อยปะ
เอามาล้างปากสักอันนะ
อันนี้กลิ่นเหมือนอันนี้กลิ่นเหมือนซอสที่อยู่ราดบนไก่ที่เกาหลีเลยอะอร่อยมากอ่ะ
นี่เลยมึงรีวิวอันนี้ด้วยกูประทับใจมากอ๋อมันเป็นเครื่องดื่มน้ำส้มสายชูหมัก
จริงๆแบบเนี้ยมันเป็นดีท็อกนะ
เหรอ
อืม จริงๆกูก็มีอันหนึ่งที่วางตรงนู้น อันนี้อร่อยแนะนำไปซื้อ เพราะว่ามันเป็นคาราเมลกับอัลมอนด์แล้วอัลมอนด์เป็นเม็ดๆเลยนะทุกคนอันเนี้ยเดี๋ยวแกะให้ดูแล้วกัน มันเป็นอัลมอนด์เว้ย มันเป็นขนมเหมือนลูกอมคาราเมลที่เรามีแต่ว่ามันไม่ได้หวาน มันจะมีลูกอมคาราเมลที่ดังๆอ่ะชื่ออะไรวะ ที่มันเป็นของต่างประเทศที่แพงๆ
ไอ้ที่มันสีเหลืองๆเดี๋ยวให้พี่แกนขึ้นรูปไว้ให้
เออที่มันเป็นสีเหลืองๆทุกคน อืมโชว์ให้เขาดูว่ามันเป็นอัลมอนด์แบบทั้งเม็ดเลย อัลมอนด์ทั้งเม็ด
แปะแอลมอนด์เหมือนเหมือนอะไรสักอย่างที่บ้านเราที่เขาเป็นวัตถุมงคล
แต่มันเป็นอัลมอนด์จริงนะอัลมอนด์ทั้งเม็ดเลย
แปะเหมือนวัตถุมงคลบ้านเรา
แอลมอนแอลมอนเงามาก
ทุกคนอมไปเรื่อยๆอ่ะอัลมอนด์มันจะค่อยๆมันค่อยๆละลายใช่ปะแล้วมันก็จะมีคาราเมลเกาะอัลมอนด์นิดนึงแล้วเราก็เคี้ยวตอนนั้นอร่อยมาก
อ่ะสิ่งที่ ข้ามรีวิวเพราะว่าเป็นลูกอมใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่ได้รีวิวเพราะว่าอันนี้มันน่าจะอมนานกว่าเฮ้ยน่ารักเป็นสีชมพูใสๆนะคะ อันนี้หวานนะเกาหลีชอบทำขนมหวานนะ
แล้วมันเรียกว่าของหวานไหมหวานไหมอืม
อืม อร่อย โอเคค่ะ เอาเป็นว่าเรารีวิวจบแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองทำอาหารจากที่เราซื้อมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตในคลิปสักคลิปที่จะมีนะคะ เอาเป็นว่าตามนั้น เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไป
ช้อปปิ้งเพิ่ม
อืม นั่นแหละค่ะทุกคนก็สามารถไปซื้อตามกันได้ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะลองมาทำแบบพวกรามยอนที่มันแบบเต็มโต๊ะที่เหมือนบอกบังคนเกาหลีที่เขาทำกันนะคะ ทุกคนตื่นเต้นอยากทำนี่แหละ ก็วันนี้ ไปแล้ว บ๊ายบาย ปิดไหมเหรอ